สวัสดีจ้า วันนี้ยายเตี๋ยวสิพามากินแกงเห็ดได้จ้ะนี่ แกงเห็ด อันยายเตี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่ง เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ แกงเห็ดจ้าแกงเห็ดกับยายเตี๋ยว ข้าวก่ำเด้อจ้ะนี่ข้าวก่ำยายเตี๋ยวกินข้าวก่ำมาในข้าวกล่องแม่จ้ะ แกงแล้วจ้าแกงเห็ดโอ้ยอย่าสิขวมเด้อบ่ได้กินเด้นี่แกงเห็ดนี่ ต้องจับไว้นำเด้อนี่ย่านมันขวมอัน แนวตั้งนี่ ใส่กระขวมเด้อยายเตี๋ยวบ่ได้กินเด้อนี่ มาจ้ามากินแกงเห็ดกับยายเตี๋ยวจ้ะแกงเห็ดห่อนๆกินข้าวว่าแกงเห็ดจ้ะมานี่แกงเห็ดถ้วยเดียวมาซดโกโก้กับยายเตี๋ยวคือเก่าล่ะจ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งสวีเดนก็ได้ มากินนำยายเตี๋ยวเด้อจ้ะ <laughs> ยายเตี๋ยวคำเจ้าของ <laughs> มาจ้ะมาแซ่บๆซดน้ำโกโก้แกงเห็ด อืมแซ่บจ้ะแซ่บ แกงเห็ดใส่ผักอีตู ใส่ไอ้ ผักคะ น้ำปลาแดก อืมแซ่บจ้ะ แต่พ่อยายเพิ่นเจ็บไปเมื่อวานเพิ่นว่ามันแซ่บหลาย แซ่บหลายยายแซ่บหลายเพิ่นว่า ดอกตูมมันเนี่ย เอามาแกงมันสิคล้ายคล้ายๆเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม แซ่บจ้ะแซ่บ อาหารจานเดียวมันเนี่ย อืม แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะ อืม หลุดปากหลุดคอหลุดคำเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อยายแฉ่มยายโพดมากินกับยายเตี๋ยว กินแกงเห็ดเก็บใหม่ๆสดๆแซ่บ เลิศ <laughs> แซ่บเลิศจ้ะแซ่บเลิศ อืม ผักอีตู ผักอีตูผักคะ จับ เป็นนั่นยอดเนาะยอดอวบๆผักอีตูยายเตี๋ยวบ่เด็ดมุนๆเด้จ้ะ อืม เอาทั้งยอดอวบๆเลย เสียที่แต่บ่มีน้ำยานางเขียวๆเนาะจ้ะเนาะ แต่นี่ก็แซ่บคือกัน แต่นี่ก็แซ่บ แซ่บหลายคือกันจ้ะ อืม เลิศ แซ่บ แซ่บมากๆเลยจ้ะ อืม ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน เข้ากันปั๊บ ไข่เห็ดปวกบ้านเฮาเลยจ้ะ หวานคือเห็ดปวกปวกบ้านเฮาเลย อืม แกงกินแบบสไตล์ยายเตี๋ยว อืม ข้าวฮ้อนจ้ะ หุงข้าว กล้อง ตอนนั้น ตอนผัก ผักคะกับผักไอ้ ผักอีตู อืม ผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาเอา มันจะจะไปกินด้วยจ้ะ แซ่บจ้ะ อืม เดี๋ยวยายโผดเอ้ย ยายโผดยายแชมมากินน้ำก่อยได้เจ้า แซ่บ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  ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บไปถึงใจ ยายจะ ดีใจหลาย ได้กินแกงเห็ด ใหม่ๆสดๆ แซ่บ เราก็เออ อืม บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากๆ เบิดคำบรรยายเลยยายเตี๋ยว แซ่บหลาย แซ่บหลายเบิดคำบรรยายเลยจ้ะ อืม โอ้ยสมัคร <coughs> ขอโทษด้วยจ้ะ แซ่บหลายสมัครน้ำแจง <laughs> สดน้ำแจงไป ยำไปแล้วบัดนี้ น้ำน้ำแจงมันอยู่ในเห็ด แล่นจูดลงไปเลย ก่อนยายเตี๋ยวจะอื่น โอ้ย นี่ล่ะเนาะเขาเจ้าว่า ฝ่าวหลายอันนี้หลาย มันเลยสิฆ่าข้อตาย อันนี้มันบ่ฆ่าข้อแล้วบัดนี้มันจะ ไหลลงในข้อนี่แล้ว <laughs> จะฝ่าเบื่อยายเตี๋ยวด้วยจ้ะอืม อย่าฝ่าเบื่อยายเตี๋ยว อืม เนาะเพิ่นว่าผู้เฒ่า จะน้ำลงไปกะ แลนพิษข้อเนาะจ้ะเนาะ ตักมากิน คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆเลยจ้ะเห็ดอวบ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  เห็ดวัยรุ่นเลยจ้ะ ถ้าเพิ่นก็ว่า อวบอวบอ้อๆนั่นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อวบอวบอ้อๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้า อืม แซ่บจ้ะแซ่บ กินจนเกลี้ยงถ้วยเลยนะจ๊ะ อืม กินจนเกลี้ยงถ้วยเลยยายเตี๋ยว ผักอีกตัว อืม ดีใจหลาย อืม ข้าวเบิดถ้วยแล้วจ้ะ อ่ะคำแน่พี่น้อง อวบอวบอ้ออ้อ ยายเตี๋ยวสดๆน้ำมันได้แบบนี้ สดให้เบิดอยู่ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ครับสวัสดี ทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามยายเตี๋ยว จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ ก็ขอบพระคุณสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ จ้าสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ามีคลิปอันใดดีๆยายเตี๋ยวก็สิ เอามา ลงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะจ้าสวัสดีจ้า